สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการ test lab ของโควิดนะคะ มา Ag test วันนี้ก็จะเป็นการรีวิวแบบเสียวๆ อันนี้เราซื้อมา 310 บาทนะคะ ที่ร้านขายยาหน้าบ้าน ที่บ้านฉางนะคะร้านขายยาหน้าหมู่บ้าน แถวเนินกระปอกนะคะ หน้าหมู่บ้านรามนุช 14 ถ้าจำไม่ผิด ทีนี้ยังไงเนี่ย ก็ต้องอ่าน คู่มือนะคะ วันนี้เราจะไปฉีดวัคซีนเข็มแรกค่ะ เลยขอลอง test ก่อน ซึ่งทำการ test ครั้งแรกขออ่านก่อนนะคะ งงๆ เขาบอกให้เตรียมอุปกรณ์ขึ้นมาบนโต๊ะทั้งหมดนะคะรีวิวนี้อาจช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งทำครั้งแรก แกะออกมาค่ะ อันเนี้ยเหมือนกับว่าแต่ละร้านนะคะ เขาก็จะซื้อมาเหมือนเป็นล็อตใหญ่ๆ แล้วเขาก็จะมาแบ่งขายนะคะ ร้านนี้ดีมากเลย มีซิปล็อกให้ด้วย เพราะว่าพอทำการ test เสร็จอะค่ะ ก็เอาทุกอย่างทิ้งลงไปในนี้นะคะ จะฉีดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อก่อนหรืออะไรก็ได้ค่ะ ให้มันมิดชิด คือบางร้านเขาก็ไม่ได้ให้เป็นซิปล็อกอย่างนี้มานะคะ ก็เป็นถุงธรรมดา เขาบอกว่าราคาจะลดลงอีกนะคะ แล้วก็จะมียี่ห้ออื่นที่ถูกกว่านี้อีก วันนั้นไปซื้อมา 310 แล้วเมื่อวานไปถามเหลือ 300 นะคะ นี่ตัวนี้นะคะ แล้วก็ดูวันหมดอายุนะคะ เก็บไว้ได้นาน อันนี้หมดอายุปี 2023 ค่ะ ในนี้ก็จะมีวิธีใช้นะคะ ไปสแกนก็ได้ค่ะ ก็จะมีคลิปสอนก็อันนี้น่าจะเป็นตัวไว้ test อะที่ว่ามันขึ้นแถบๆสีๆ อันนี้ก็เป็นไม้ที่แหย่เข้าไปในจมูกนะคะ เขาบอกว่าห้ามจับตรงนี้นะ ห้ามจับตรงที่จะไปแหย่เนี่ยห้ามโดนอะไรเลย เดี๋ยวต้องเอาเข้าไปสัมผัสกับน้ำในจมูกเรานะคะ ก็จับด้านนี้นะคะ ด้านที่เป็นขนๆข้างบนอย่าไปจับนะคะ เขามีวิธีบอกอยู่ด้านหลังอีก วิธีบอกเยอะมาก ไม่ต้องแหย่ลึกนะ เขาบอกว่าแหย่ไปแค่ข้างละ 1.5 เซน นี่ แล้วแต่ยี่ห้อนะ เราไม่รู้นะ เพราะว่าอันนี้ยี่ห้อนี้บอกมางี้ 1.5 เซนนะคะ ข้างละ 10 ครั้งนะคะ ข้างละ 10 ครั้ง เขาบอกก่อน ขั้นที่1ล้างมือให้สะอาด เราล้างแล้ว ล้างแอลกอฮอล์แล้วด้วย ตรวจสอบชุดอุปกรณ์ มีอันนี้1แล้วก็อะไรอ่ะ มันอยู่ข้างในแน่เลย ต้องแกะออกมา ครั้งแรกของเราเหมือนกันงง ก็มีอันนี้ นี่น่าจะเป็นน้ำยา มีน้ำอยู่ในนี้เห็นไหมอะ เห็นไหม มีน้ำอยู่ มันจะมีน้ำอยู่ในนี้ นะคะ แล้วก็อันนี้ ที่จะแย่ แล้วก็คู่มือ อุปกรณ์ครบ ต่อไปนะคะ ข้อที่3 ตรวจสอบวันหมดอายุอุปกรณ์ อ๋อ ยังไม่หมด ยังไม่หมด แกะค่ะ เขาให้แกะละ ครั้งแรกที่แกะมาดู แกะมาดู ลุ้นผลเหมือนกันอะ เราไม่รู้ว่าเราไปเจออะไรมาบ้างแต่ละวัน ตอนนี้มันน่ากลัวมากเลยอะ พยายามไม่ออกจากบ้านแต่มันก็ต้องเนาะ ทำมาหากินก็ต้องออกไปบ้าง ก็พยายามเซฟตัวเองสุดๆ แล้วก็ ล้างมือบ่อยๆ ใส่หน้ากาก ในนี้มีนี่ค่ะ 1 ชิ้นนะคะ 1 ชิ้น มีแถบ ตัว C ตัว C ตัว T นะคะ แล้วก็ วางไว้ก่อน มีอะไรอีกอ่ะ อ๋อ อันนี้เป็นกันชื้นที่อยู่ในนี้นะคะ กันชื้นต้องเป็นสีอะไรเนี่ย ถึงจะใช้ได้ สีเหลือง ใช้ได้ค่ะ เป็นของเราเป็นสีอะไร เหลืองมันชื้นๆแล้ว นี่ค่ะ สังเกตกันชื้นด้วยนะคะ เมื่อกี้เราวาไปหาเรื่องกันชื้นมา เขาบอกว่าถ้าเกิดเป็น สีเขียวนะคะ ก็คือเหมือนแบบ มันใช้งานไม่ได้แล้วอะ ถ้าเกิดเป็นแบบขาวๆเหลืองๆอยู่ก็คือยังโอเคนะคะ ถ้าเป็นสีเขียวก็ชุดนี้ก็ ใช้งานไม่ได้ น่าจะหมายความอย่างนั้น เขาเขียนมาอย่างนี้ สีเหลือง valid กับสีเขียว invalid เขาบอกว่า ต้องมีนาฬิกาจับเวลาเพิ่มเติมมาด้วย แป๊บหนึ่ง หานาฬิกาก่อน เตรียมนาฬิกาละ ทำอะไรต่อ ใจเย็น เดี๋ยวตรวจผิด ต้อง300ทำไมต้องเสียตังค์ด้วยเนาะ เพื่อการตอบคำถามว่ากูเป็นหรือยัง เป็นหรือยัง ต่อไปขั้นตอนที่1ตรวจเช็คอุปกรณ์เรียบร้อยทุกอย่างโอเค แล้วก็ขั้นต่อไป เดี๋ยว เมื่อกี้ใส่ไว้ในซองก่อน เสียว นำหลอดน้ำยาสกัดเชื้อ และ ผ่าจุกหลอดออกจากซองอันนี้เหรอ เอานี้ออกแล้วนะ เอาให้เอาอันนี้ออก เอาออก ผ่าจุก อ๋อ อันนี้มีฝา ขอเช็ดแอลกอฮอล์มืออีกทีหนึ่งนะ บอกว่า แกะแล้วให้ตั้งหลอดอะไว้บน กล่องของบรรจุภัณฑ์ ซึ่งเราไม่ได้ซื้อยกกล่องนะคะ ก็เลยไม่มีแท่นให้วางตรงนั้น เสร็จแล้วเขาก็ให้แกะไม้ออก แล้วก็ วนในจมูกข้างละ10ครั้ง แหย่เข้าไปประมาณ 1.5 เซน เดี๋ยวตรงนี้เราขอ ทำแบบว่า อาจจะปิดคลิปแป๊บนึงนะ เราต้องการแป๊บนึง เดี๋ยวดูก่อนว่ายังไง เดี๋ยวขอทำ แกะนี่ก่อน ทำไปเลยแล้วกัน ตอนแรกกลัวจะน่าเกลียดอะไม่กล้าลงคลิป แกะยังไงเนี่ย หลอดน้ำยา แกะออกมา ทำให้ดีนะ อย่าให้หก 300แกะออกมา ปึ๊บ เปิดฟอยล์ที่หลอด ตั้งหลอดไว้ อันนี้เดี๋ยวเอาไว้ปิดตอน ที่เราแหย่แล้วผสมออกมา ตั้งไหนเนี่ย ตั้งดีๆ อย่าหกนะเฟ้ย ตั้งไว้แล้วนะ เสียวหล่นอะเสียวหก ไม่มีกล่องวางอะ จะล้มไหมเนี่ย หมดเลยนะ 310 บาท น้ำยาหกจบเลย แกะจากตูดนะ เพราะว่าที่ขนๆเขาห้ามโดนอะไรทั้งหมดสิ้น เตรียมจมูกให้พร้อม 1.5 เซนเท่าไหร่วะ เดี๋ยวนะ โอ้ย บอกว่าหนึ่ง มันถึงไหมเนี่ย 1.5 เซนไหมอะ โอ้ย กลัวไม่ได้อะ เขาบอกอย่างน้อย10 ครั้งอะ ให้มันมีน้ำอะไรออกมา ไม่ได้เอาไม้บรรทัดมาวัดอะ ไอ้ขนๆมันก็น่าจะ 1.5 เซนแล้วเนอะ สองข้างอะเขาบอก ขณะหมุน เดี๋ยวนะ ห้ามใส่ก้านเก็บตัวอย่างในหลอด น้ำยาสกัดหรือของเหลวอื่นๆก่อน ได้ไหมเนี่ย ได้ไหมอะ โอ้ยได้อะ จะไปตรวจที่เขาตรวจ แลบดีๆก็ไม่กล้าออกไป ซื้อมาตรวจเองก่อน ได้ไหมวะได้ไหมอะ เขาบอกว่าถ้าน้ำยาสัมผัสผิวหรือดวงตาให้รีบล้างทันทีนะ แล้วก็ เอาไอ้เนี่ย ไปคน 10 ครั้ง ตอนคนให้บีบด้วยเหมือนแบบ เดี๋ยวบีบให้แบบ บีบให้เหมือนน้ำที่เราไอ้เนี่ย น้ำจากจมูกเราในเนี้ยมันออกมาด้วยอ่ะ คนไปบีบไป 1 2 4 5 6 7 8 9 10 บีบหลอดเป็นระยะเพื่อนำก้านตัวอย่างบีบหลอดน้ำยารีด รีดรีดรีด เกินแล้ว มันจะเสียไหมเนี่ย เอา ออกละแล้วยังไงต่อ นำฝาจุกมาปิด ตรงนี้เราต้องแบบ ฝาจุกมาปิด ปิดทางไหนเนี่ย อ๋อ ปิดทางนี้ ฝาจุกมาปิด เอาไอ้แหลมๆขึ้น ปิดแล้ว นำน้ำยาจากหลอดสกัดเชื้อ4หยดลงไปในหลุม หลุมอันนี้ หลุมอันนี้ โอ้ย <laughs> คลายเครื่องจมูกมาก ปิดหลอดให้แน่น บิดมัน แน่นแล้วทำไง หยดน้ำยาจากหลอดสกัด ต้องเขย่าไหมอะ ไม่ต้องลงมันมั้ง เมื่อกี้มันคนแล้ว หยดเลยเหรอ หยด4หยดลงในหลุม <laughs> แล้วก็หยด นี่นะคะ เดี๋ยวจะหยดลงไปแล้วนะคะ กล้องมันไม่อยากปรับกล้องเลย เขาบอกให้หยดไปนะ หยดไปเท ตามที่เขาบอก 4หยด โอ้ยโคตรลุ้นเลย หยดไงเนี่ย ออกไหมอะ 1 2 3 4 4ไหมอะ นับไม่ทันน่ะ มันหยดลงไปแบบตุ๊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 บอะ รอ15นาที 4หรือเปล่าอะ มันหยดเร็วมากเลยอะ ถึงมันต้อง4พอดีด้วยอะ รอก่อน แล้วก็รอไป15นาที ระหว่างรอก็เก็บไอ้ นี่ไป ไอ้ที่มันเนี่ยอันเนี้ยเก็บ เผื่อเรา ติดหรืออะไรขึ้นมา ใส่ถุงซิปเข้าไป เราก็ไม่รู้ ใส่เข้าไป ลองกันชื้น ใส่เข้าไป น้ำมันเริ่ม ไม่กล้าขยับหลอด อ้าวลืมจับเวลา กี่นาทีแล้วเนี่ย 30 บ่าย 2:34 15 นาที น้ำมันเริ่มแบบเหมือนซึมๆมาในแถบ CT รอค่ะ ไม่เคยลุ้นอะไรนานขนาดนี้มาก่อน คน มันเริ่มเป็นอย่างนี้แล้ว เมื่อกี้เราหยดลงไปตรงนี้นะ แล้วน้ำมันก็แบบเริ่มซึมๆเข้ามา เขาบอกว่าชุดตรวจต้องขึ้นตัว C นะคะ แถบหนึ่ง แล้วก็คือถ้าไม่ขึ้นเนี่ย ถือว่าชุดตรวจไม่โอเคนะคะ คือผลทดสอบ ถ้าขึ้น C อย่างเดียวนะคะ ผลเป็นลบค่ะ เขาบอก ผลเป็นลบ แถบสีจะปรากฏเฉพาะเส้นควบคุม C บนหน้าต่างผลลัพธ์นะคะ นี่ยังไม่ถึง 15 นาที เราต้องรอให้ถึงนะ ถ้าผลเป็นบวกก็คือติดเชื้อโควิดนะคะ หรือว่าถ้าไม่แน่ใจก็คือตรวจอีกครั้งหนึ่ง หรือไปตรวจแลบตรวจอะไรต่อที่เขาบอกกันนะคะ ผลลัพธ์ที่บวก ถ้าเกิดขึ้นตัว T นะคะ ติดตัว C ขึ้นด้วย ตัว T ขึ้นด้วยนะคะ ตัว C ขึ้นด้วย ตัว T ขึ้นด้วยก็คือผลเป็นบวกก็คือติดเชื้อโควิดนะคะ จากแลบเทสนี้นะคะ ทดสอบซ้ำค่ะ หากเส้นควบคุม C ไม่ปรากฏในหน้าต่างผลลัพธ์แสดงว่าผลลัพธ์ไม่ถูกต้องนะคะ ให้ตรวจสอบซ้ำโดยใช้อุปกรณ์ชุดใหม่ แสดงว่าอุปกรณ์ชุดนี้อาจจะมีปัญหานะคะ หรือว่าระหว่างทำเรามีปัญหานะคะ คือยังไงอะ C ต้องขึ้น1อันนะคะ ถ้า C ไม่ขึ้น เขาบอกว่าชุดตรวจหรือว่าการตรวจของคุณเนี่ย มันมีปัญหา มันไม่ถูกต้องนะคะ ต้องตรวจใหม่ ทีนี้เราต้องรอลุ้น 15 นาทีว่า T ขึ้นไหม ตอนนี้ C ขึ้นแล้ว คือชุดตรวจเราถูกต้อง อุปกรณ์เราโอเคมาก แล้วเราทำเมื่อกี้ถูกต้องนะคะ เราอยากลองแบบว่าไม่แหย่จมูกแล้วเอาแต่น้ำยาใส่เฉยๆอะ มันจะขึ้น C อย่างเดียวไหม แต่ถ้าการลองมันก็ต้อง 300 บาทอะ <laughs> ก็แบบเมื่อกี้น้ำเมือกน้ำอะไรในจมูกเรามันไปครบหรือเปล่า มันลงไปผสมครบไหม ไม่แน่ใจอะ ตอนนี้เราก็รออีกนะคะ รอลุ้นว่ามันเป็นการลุ้นที่แบบโอ้อย่าขึ้นเลยสาธุ เดี๋ยวมาเจอกันครบ 15 นาทีก่อน เราก็เก็บอุปกรณ์ทิ้งไปเรื่อยๆนะคะ ซิปล็อกให้ดีนะคะ ฉีดแอลกอฮอล์เข้าไปในนี้อีกก็ได้นะคะ แล้วถ้าใครแบบทีขึ้นน่ะ คือเก็บอุปกรณ์ให้ดีนะคะ ใส่ถุงแดงไปทิ้งโรงพยาบาลก็ได้นะคะ แล้วมันคือมีเชื้อโควิดอยู่ในเทสนะคะ ถ้าใครทีขึ้นต้องระวังเก็บให้ดีเลยนะคะ ใครเคยเทสแบบว่า ลองเอาน้ำยาที่เขาให้อย่างเดียวอะโดยไม่แหย่จมูกอะแล้วหยดลงไปเลยอะ มันคือ จะเกิดอะไรหรอ อยากรู้ใครเคยลองบอกด้วย คือถ้าเกิด เอาแต่น้ำยาอย่างเดียวแล้วก็หยดลงไปแล้วซีขึ้นเหมือนกันเราก็เลยไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นอย่างนั้น แล้วไอ้ที่เราปั่นในจมูก น้ำมันออกมาถูกไหม ไม่แน่ใจ แต่ไม่รู้นะยังไม่ได้ลองเทส ตอนนี้ก็รอ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ลุ้นมากว่ามันจะเป็นยังไง ระหว่างรอนะเขาบอกว่า ไอ เราจับได้ไหมอะ ไม่แน่ใจ ไอเนี่ย ไอแถบที่มันขึ้นเนี่ย ถ้ามันขึ้นทีแบบจางๆเลยอะ แบบไม่ชัดอะ คือให้คิดว่าเป็นบวกไว้ก่อนนะคะเขาบอกว่าควรพิจารณาผลลัพธ์ที่เป็นบวกร่วมกับอาการแล้วก็สังเกตการตัวเองแล้วก็ข้อมูลอื่นๆนะคะ เขาบอกว่าแม้เส้น ทีนะคะแม้ว่าเส้นมันแบบมันจะจางๆอะค่ะมันขึ้นแบบจางๆอะ ก็คิดว่าเป็นบวกไว้ก่อนเลยแล้วก็ไปตรวจซ้ำนะคะ เราขึ้นไหมเนี่ย ลุ้นมากเลยอะ เจียว เจียว เพราะว่า เราต้องตอนนี้เราดูแล ผู้ป่วย ติดเตียงอยู่นะคะแล้วก็ เราไปเจอกับ เด็กๆแล้วก็ อยู่กับพ่อกับแม่ด้วยก็เลย ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษแล้วก็ไม่อยากติดเลยอะไอเราไม่เท่าไหร่เดี๋ยวไป ติดเขาแย่เลย ครบ15นาทีแล้ว เฮ้โล่ง ไม่มีอ่ะ โอเคนะ เขาบอกว่าห้ามอ่านผล หลัง30นาทีก็คือให้อ่านช่วงแบบ15นาทีปุ๊บแต่ไม่เกิน30นาทีนะคะ อันที่ที่สุดคือช่วง15นาที ก็โอเค ถ้าอยากรู้ก็ ซื้อชุดเทสมาค่ะมีหลายยี่ห้อ อันนี้เราใช้ของอันนี้นะ สแกน QR code ได้เลย นะคะ ชุดนี้310 บาท และเภสัชบอกว่าจะถูกลงเรื่อยๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมียี่ห้อใหม่เข้ามาอีกนะคะ นั้นว่าโอเคค่ะ ถ้าอยากรู้ว่า เอ๊ะติดยังว่า นะคะ ก็ จ่ายตังไป ถ้าอยากตรวจฟรีก็ ไปตามที่ตรวจ ได้ที่เขาแจ้งไว้นะคะ ซึ่งเราคิดว่าตรวจที่บ้านก็ปลอดภัยดี <laughs> ไม่อยากออกไปคนเยอะๆเลยตอนนี้ยังไงก็ขอให้ปลอดภัยจากโควิดทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ